ครับหลังจากที่ <coughs> แม่ของสานุสามเณรใช่ไหมครับ ก็ถามสามเณรว่าหลังจากผีออกแล้วนะยักษ์เข้านะครับยักษ์เข้าสิง ก็ ถามว่าสามเณรเนี่ยนะครับอายุเท่าไหร่แล้วบอกอายุ ครบบริบูรณ์คือยี่สิบปีบริบูรณ์พอดีครับก็เลยเตรียม ไตรจีวร นะ แล้วก็สามเณรนั้นก็มีบาตรจีวรครบบริบูรณ์ครับได้การอุปสมบท นะต่อมาไหมครับ พระพุทธเจ้า <coughs> ทำความอุตสาหะในการข่มจิตใช่ไหมครับ ข่มจิตนะชะเนนโตใช่ไหมครับ นะข่มจิตให้เกิด นะ ให้เกิดแก่สามเณรนั้นใช่ไหมครับ <coughs> นะแก่สามเณรนั้นผู้บวช ไม่นานเกิดขึ้นแก่นะครับ นะแก่สามเณรนั้นผู้ บวชนะครับยังไม่นาน จึงตรัสว่าใช่ไหมครับ ธรรมดาจิตนะครับจิตตังนาเมตังนะนะธรรมดาจิตเนี้ย นะจิตนี้นะครับ จะจาริจาริกังนะครับเที่ยวนะจาริกไปใน อารมณ์ต่างๆครับ นะเที่ยวจาริกไปในอารมณ์ต่างๆตลอดกาลยาวนานมาแล้ว โสติภาโวนามะครับชื่อว่าความสวัสดีนะครับย่อม ไม่มีใช่ไหมครับ นะแก่บุคคลผู้ ไม่ข่มจิตนั้น นะครับ ความสวัสดีนะครับย่อม ไม่มีแก่บุคคลผู้นะไม่ข่มจิตนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น โยโคใช่ไหมครับความเพียรนะครับ กามวาจกไม่กรณีโยอะนะความเพียร <coughs> ที่บุคคลนะครับควรทำกรณีโยนะครับ ควรทำด้วย ความเพียรในอะไรก่อน นะครับความเพียรในการข่มจิต นะครับในการข่มซึ่งจิตแหละนะครับบุคคล พึงทำ นะครับบุคคลพึงทำนะเหมือนอะไรครับ นายควานช้าง นะครับเหมือนนายควานช้างทำความเพียรหรือทำความพยายามครับในการข่ม โยกมาเหมือนเดิมนะครับในการข่มช้างตัวตกมันครับ ตัวซับมันแล้วตัวตกมันนะครับด้วยตะขอ ครับต้องข่มเหมือนกันนะครับดูแลช้างยังไงมันตกมันใช้ตะขอใช่ไหมล่ะ นะข่มช้างอันนี้ข่มจิตนะครับก็ต้องมีความเพียร ครับในการ ข่มจิตเหมือนกัน จึงตัดคาถา นี้ว่าใช่ไหมครับแต่พระคาถานี้ว่าอิทังปุเรจิตตมจาริจาริกัง เยนิชกังยัตถกามังยถาสุขัง ตะทัชชะหังนิคหิสามิโยนิโส หัตถิงปะพินนังวิยะ อังกุสะคาโหครับ นะครับปุเรนะครับเมื่อก่อนหรือในการก่อนนะ ในการก่อนนะครับจิตตังจิตตามาริจางจิตตังอาจารินะครับ จิตนี้ไหมครับ อีทางนะจิตนี้ ได้ ท่องเที่ยวจาริกไปนะครับได้ท่องเที่ยวถูที่จาริกกันแหละจาริกไปเลยครับ เยนิชกังพยายามเสนาหมดนะ ตาม อาการที่น่าปรารถนาหรือตามความปรารถนาอาเยนิชิตังครับ ยัตถากามังครับตามความใคร่ นะครับตามอารมณ์ที่น่าใคร่ก็ได้ครับยัตถากามะเขาแก้อัดให้ครับตามอารมณ์ที่น่าใคร่ และอะไรครับตามความสบายยถาสุขขังตามความสุขนะครับ อัชชะวันนี้เรา นะครับจากข่ม จิตนั้นครับนะจะข่มข่มจิตนั้นด้วยโยนิโสครับ โยโสมนสิการเนี่ยด้วยการทำให้ใจโดยแยบคายครับ ราวกับอะไร นะครับวิยะนะครับ ราวกับนายควานช้างนะครับ อังกุสักคาโหแปลว่านายควานช้างได้เลยนะ ผู้ถือตะขอเหมือนกับนายควานช้างนะไหมครับ โคม ช้างตัว ตกมันแล้วปะพินนางครับตัวซับมันแล้วตัวตกมันแล้วครับฉะนั้น นะครับเนี่ยแหละ <coughs> จิตมันทำไมครับนะเมื่อก่อนจิตมันทำไมครับท่องเที่ยวไป ของมันตามปกติของมันอยู่แล้วครับตามอาการที่น่าปรารถนาตามอารมณ์ที่น่าใคร่ตามความสบายใช่ไหมครับแต่ว่าในวันนี้ เราจะข่มจิตเราจะข่มจิตนั้นครับด้วย โยนิโสครับโยโสมนสิการนั่นแหละเหมือนกับอะไรนายควานช้างข่มช้างตัวตกมันแล้วนะครับมาดู ความหมายแก้อาจใช่ไหมครับ ตัสสะโถนะครับ ตัสสะคาถาวจนะสานะเนื้อความแห่งพระคาถานั้นแห่งคำเป็นพระคาถานั้นนะครับว่านะ อย่าลืมนะว่าเสร็จออกมาก็ต้องทำไมครับอันบัณฑิตเพึงทราบ นะครับมันเรื่องกระปอนะครับ ว่านะครับธรรมดาจิตเนี้ย นะ ทำไมล่ะนี่ประโยคแทรกมานะครับ <coughs> ธรรมดานะครับเมื่อก่อนปุเรนะธรรมดาเมื่อก่อนจิตนี้นะครับ ชื่อว่าจิตเนี้ยเที่ยวจาริกไปอารามเนสุครับในอารมณ์ครับมีรูป เป็นต้น นะครับในอารมณ์มีรูปเป็นต้นครับตลอดกาล ยาวนาน <coughs> นะครับตลอดราตรี นานใช่ไหมครับ เอ่อข้างล่างนะเพราะข้างหน้าข้างบนมันเป็นประโยคแทรกมานะครับยะตะเนี่ย ตลอดการยาวนานนะครับนะชื่อว่าตามอะไรครับตามอาการที่น่า ปรารถนา อิชิตังนะนะครับบุคคลย่อมปรารถนา ด้วยอาการใดไหมครับ นะแห่งราคะเป็นต้นด้วยอาการใดนะ ตามอาการที่น่าปรารถนา แล้วก็อะไรอีก <coughs> ตามอาการที่น่าปรารถนาแล้วก็ด้วยสามารถแห่งอาการนะครับแห่งกิเลสทั้งหลายมี ราคะเป็นต้น นะครับแห่งกิเลสมีราคะเป็นต้น แล้วก็อันเป็นเหตุน่าปรารถนา นะครับอันเป็นเหตุครับเป็นเยนะนะครับเยนะก็เกี่ยวกับรูปวิเคราะห์นะครับนามกิจอะนะครับเป็นเหตุ ตริยาวิภัตนะ อันเป็นเหตุน่าปรารถนานะครับชื่อว่า เที่ยวไปตามอาการเป็นที่น่าใคร่ครับกาโมนะ เป็นที่ครับยะถาเป็นสมิวิภัตอธิกนสหนะครับเป็นที่ นะครับเป็นที่นะครับเป็นที่น่าใคร่ เป็นที่น่าใคร่น่าชอบใจครับ ด้วยสามารถแห่งอารมณ์นะครับ เป็นที่เกิดความใคร่แห่งจิตนั้นนั่นแหละนะครับ ชื่อว่าอะไรอีกอะยถาสุขขังครับ ตามความสบาย นะครับชื่อว่าตามความสบายนะครับ เ เพราะนะครับนะวิจนโตนะเพราะเมื่อมันทำไมครับวิจารันตสะนะครับเพราะเมื่อมันเที่ยว นะครับเที่ยวไป ด้วยอาการใดนะครับสุขขังอันว่าความสุขนะครับโหติ ย่อมมีโดยประการนั้นครับ โดยอาการนั้นแหละ นะตรงนี้นะครับประโยค ยะตะนะครับก็มาถึงอะไรตั้งแต่อีทางนาอีทางจิตตังนามะอีโตปุเรรูปาทีสุอารามเนสุใช่ไหมครับ นะ แล้วก็ที่เหลือนะครับก็ข้ามมาเลยนะครับที่เหลือนะต้องข้ามมาเป็นระยะถาสุขังทีครตังเนี่ย ทีครตังจาริกัง จาริครับ เนี่ยเป็นของประโยคแค่นั้นที่เหลือเป็นของใครของมันแทรกมาของยะนะครับ ดูให้ดีนะแถวนี้นะครับ ก็ อะไร ธรรมดานะครับจิตนี้ทำไมล่ะแล้วก็มาข้างหลังเลยเนี่ยจาริเทียบไปแล้วที่จาริครับตลอดการยาวนานปุเรครับในการก่อนอารัมในสุดในอารมณ์ทั้งหลายมีรูปารมณ์เป็นต้น เนี่ย <coughs> แล้วก็รับกันนะครับนะ อิชตินะครับ เยนิชกังเนี่ยนะครับ ความใคร่เกิดขึ้นใช่ไหมครับเดี๋ยวมารับทีเดียวเลย บุคคลนะครับปรารถนานะครับ ด้วยอาการใดนะครับแห่งกิเลสทั้งหลายไม่นะครับเป็นต้น คือว่าอะไรครับนะรับแล้วก็รับรับตาดมาเยนะกาอากาเรนะแล้วก็ตัสสะตัวนี้นะตัสสะตัวหลังนะก็รับอะรับยะนะ ก็คือ ด้วยสามารถก็คือเที่ยวไปนำเข้าก็เที่ยวไปอยู่ด้วยสามารถแห่งอาการนั้น <coughs> นะครับ แล้วก็เยนิชกังนะครับ คืออะไรครับแล้วก็มาเอามารวมกันเยนิชกังแบบในคาถาครับ คืออะไรนะเป็น เหตุน่าปรารถนา นะแล้วก็อะไรครับกาโมะความใคร่ไหมย่อมเกิดขึ้น แก่บุคคลนั้นนะครับในอารมณ์ใดนั่นเทียวไหมครับ ก็ทำไมตัสสะรับยะครับ ตัสสะรับยัตถานะ ด้วยสามารถแห่ง อารมณ์นั้นนะ แล้วก็มาอะไรอีกครับยัตถากามังนะครับ เอามาเอามารวมกันนะครับยัตถากามังคืออะไรครับเป็นที่เป็นอารมณ์น่าใคร่นะครับยัตถากามังเชื่อเป็นอารมณ์น่าใคร่ครับ แล้วก็ ยัตถาสุขังตามความสบายนะครับเพราะอะไรล่ะ ประโยคโดยประการใดโดยประการนั้นนะความสุขใช่ไหมครับย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ เที่ยวไปอยู่โดยประการใดนะครับ วิจารณโตครับเพราะ การเที่ยวไปตถาเอวะโดยประการนั้น นะครับเนี่ยรับยะตะครับจบตรงนั้นแหละ ในแก้อาจจะเป็นแยกเป็นประโยคประโยคให้แล้วครับมีประธานมีอะไรด้วยแต่ในคาถาไม่ต้องนะคาถากิริยาสีนะทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวในเนี้ย ในแก้อาจต้องเป็นประโยคครับประธานกิริยาประธานกิริยาอิชติหนึ่งปอใช่ไหมครับ แล้วก็อุปชติอีกหนึ่งปอ <coughs> นะครับ แล้วก็สุขังโหติอยู่ข้างในนี้มันกันอีกหนึ่งปอครับ สามประโยคเหมือนกันก็ไขมาให้เยนิชกังยถากามังยถาสุขังนะครับ อาชะในวันนี้เรา <coughs> เรามาหลังแล้วนะครับจักโคม นะครับ เราจะข่มจิตจิตนั้นตังนะจิตนั้นนะครับด้วยโยนิโสมนสิการ นะคือว่าอะไรครับไม่ให้ นะเพื่ออัน ก้าวล่วงซึ่งนะจิตนั้น นะครับ วิยะครับเรากล่าวด้วยว่าเหมือนกับ นายควานช้างผู้ฉลาด กล่าวคือ อาจารย์ช้างครับนายควานช้างนั่นแหละ คมไรช้างตัว ปะพินนังครับ นะตัว ตกมันแล้วนะครับก็คือมัดตังคือเมาแล้วครับ เมาแล้วไขมา ดังนี้ครับอมฤตพึงทราบนะในเวลาจบเทศนา ทำไมครับในจบเทศนาครับธรรมาภิสมัยการบรรลุธรรมครับ ได้มีแก่เทวดา เป็นอันมากครับผู้เข้าไป ผู้เข้าไปอยู่นะครับเพื่อ นะเพื่อสดับธรรมครับเพื่อฟังธรรม นะเพื่อฟังธรรมครับพร้อมกับพระสานุเป็นพระแล้วนะไม่ใช่สามเณรครับเป็นพระสานุครับ ก็ท่านพระสานุผู้มีอายุนั้น นะครับ ทำไมอุคคัณฑิตวาเรียนนะครับพุทธพจน์นะ พุทธพจน์คืออะไรครับ คือพระไตรปิฎกแล้วนะครับ ได้เป็นพระธรรมกถึกที่ เชี่ยวชาญมหานะไม่ใช่เป็นว่าใหญ่นะครับเป็นมหาเป็นพระธรรมกถึกที่ ประเสริฐหรือว่าผู้ เชี่ยวชาญครับ ผู้ชำนาญการนั่นแหละ ดำรงอยู่เท่าไรครับอายุเท่าไร หนึ่งร้อยยี่สิบปีนะครับอายุอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบปี ทำชาวชมพูทวีปทั้งสิ้นนะครับไม่ใช่ทำชมพูทวีปทั้งสิ้นเลยชมพูพื้นแผ่นดินนะครับ ให้กระชอนไปเลยครับให้มีชื่อเสียงอะ กระชอนไปเลยครับว่ามีคนทรงจำพระเรียนมานะครับเป็นพระธรรมถึกเทศนาโอ้โหชื่อเสียง ลือลั่นครับแล้วก็ทำไมครับปรินิพพาน นี่นะครับ สานุสามเณรนะ นะครับสานุสามเณรครับบวชตั้งแต่เล็กแต่น้อย อุบาสิกาก็แม่ให้บวชอะ ความเดิมเลยครับสรุปอะ บวชแต่เด็กบวชแต่เด็กเลยนะครับเจ็ดขวบก็ได้ครับพอโตขึ้นมาเป็นไงครับก็สั่นครับมันสล็อตโตขึ้นมาก็สั่นครับ เอออยากสึกครับ เนี่ยแหละ นะแล้วก็เรียนเก่งทำอะไรเก่งทำวัดศีลวานะไม่ธรรมดาสามเณรศีลวานะครับแต่สล็อตไม่ใช่ศีลอศีลวาดิ วัตสัมปันโนครับถึงพร้อมด้วยวัดครับเนี่ยบวชมาแล้วเนี่ยทำทุกอย่างครับกับอุปชายาอาจาริยาวัดอุปชายาวัดอาคันตุกาวัดโอ้โหเรียบร้อยครับ เนี่ยแหละพอแต่พอโตขึ้นไปงานเปลี่ยนได้ครับลมมันเปลี่ยนได้ครับก็สันจะสึกเนี่ยครับ เออ จนเทวดามาน่ะบอกเทวดาจะลงมาโลกมนุษย์อย่าลืมนะ ต้องทำไมครับมาช่วยคนมีศีลมาฟังธรรม คนคนมีศีลนะครับ เพราะว่าโลกมนุษย์เนี่ยเหมือนกับหลุมขี้เลยนะครับ มาแค่ร้อยโยชน์เนี่ยเหม็นหึงแล้วไม่อยากมาหรอกครับที่มาเพราะกินศีลหรอกหอมกินศีลน่ะ กินศีลสล็อตเหรอโอ้โหมันกินขี้มันนี่ครับ เนี่ยนะครับมาเนี่ยทีนี้มันมียักษ์นะครับแม่ในการก่อนเขานะมาเกิดเป็นยักษ์ครับ ก็ไม่อยากให้ ขายหน้าว่างั้นเถอะนะลูกเราทำไมครับเทวดาอุตส่าห์มาเยอะแยะครับก็เลยจะทำไมล่ะ <coughs> จะทำให้ ลูกนะครับ คลายกำหนัดนั่นแหละนะครับ คลายกำหนัดยินดีอุกกันที่โตครับก็สั่นขึ้นแล้วอยากสึกอะไรครับ อยากมีเมียได้ไหมสล็อต แบบนั้นนะครับ ก็เลย <coughs> เข้าสิงเลยครับทำไมอ่ะเข้าสิงได้นะครับเพราะตอนนั้นจิตใจสามเณรเป็นไงล่ะโอ้โหไม่อยู่ในตัวแล้วก็สั่นขึ้นแล้วมีแต่ราคะครับครอบงำอ่ะ เออครอบงำนะครับ นะปกติในคาถาเขาจะบอกอะไรผีเข้าพระใช่ไหมล่ะในวินัยผีเข้าพระก็ให้หยุดสวดปฏิโมกข์ได้ครับนะเขาบอกไว้มันจะบีบมันจะบีบเข้าไปบีบหัวใจครับเข้าทั้งปากครับ เออเข้าทั้งปากเลยให้บีบหัวใจครับ เออในอรรถกถาบอกไว้นะ ทั้งปากบีบหัวใจกันทำอะไรไม่ได้เลย สามเดือนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วตาเหลือกน้ำลายไหลครับนอนกลิ้งอยู่บนแผ่นดินนั่นแหละ เออ พอฟื้นขึ้นมางงเลยครับอ้าวเป็นไรไปนี่ครับแบบนี้นะจนพูดให้เกิดความสลดสังเวชครับในการครองเรือนน่ะไม่เลยอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมสลดครองเรือนลำบากจะตายครับ แบบนี้แหละ <coughs> จนสามเณรนะครับ คลายความกำหนัดนะอุกันทิโตนะ ก็แม่ก็เลยถามก็อายุเท่าไหร่แล้วนะครับ อันนี้ยี่สิบแล้วนะครับพบปริบูรณ์แล้วก็เตรียมบาตรจีวรให้ครับบวชครับเป็นพระเลย แล้วก็เป็นมหาธรรมกถึกครับอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีครับเรียนพระไตรปิฎก นะครับทำชมพูทวีปให้กระชอนเรื่องลือมีชื่อเสียงครับ ประกาศศาสนาได้เยอะนะครับแล้วก็บรรลุนิพพานครับ สานุสามเณรนะครับ